เที่ยวแบบไม่มี plan ของจริงทางเอาเรื่องนะครับ ภูเขาภูเขามาแล้ว เห็นเรามาคนเดียวดิ แล้วตอนแรกนึกว่ามันจะสว่างกว่านี้นะแต่ว่าจากที่ดูแล้วมีไฟแค่ดวงเดียวนะครับ ค่อนข้างพอใจนะ สวัสดีครับเจเจนะครับผม หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเปิดคลิปมาแล้วก็มานั่งพูดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะมาเล่า ให้ทุกคนฟังถึงจุดเริ่มต้นของคลิปนี้นะครับ ก็คือตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานะครับผมได้ทำบริษัทชื่อ QOW นะครับผมกับต้าเหนิงครับ ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ผมก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากจากการทำบริษัทนะครับผมทั้งเรื่องเอกสารเรื่องตัวเลขเรื่องการบริหารจัดการต่างๆนะครับผมรวมถึงตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ผมก็ตั้งหน้าตั้งตา ทำงานอย่างบ้าคลั่งนะครับผมซึ่งก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เวลากับตัวเองสักเท่าไหร่ครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมก็คือ ผมเนี่ยจะไปเที่ยวคนเดียวครับ ในคลิปนี้คลิปแรกนะครับผมก็จะถือว่าเป็นการฝึกถ่าย vlog ละกันเป็นทริป 2 วัน 1 คืนของ ผมนะครับ การเดินทางครั้งนี้ก็จะมีแค่ผมคนเดียวยังไงก็ไปติดตามมานะครับ ในทริปแรกนะครับ เราก็จะไปกันที่กาญจนบุรีนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยวางแผนไว้ว่าเราจะเดินทาง วันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา ตี 2แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มจากการจองที่พักกันนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยเคยไปกาญจนบุรีนะครับผม แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไปถ่ายทำซีรีส์นะครับ แต่ว่าไม่เคยไปเที่ยวแบบไปเที่ยวจริง ๆ เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูที่พักที่มันค่อนข้างใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหน่อยนะฮะ เราก็จองที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเริ่มออกเดินทางกันตอนเช้านะครับผม โอเค นี่เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกเดินทางสู่กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับเราวางแผนไว้ว่าเราจะออกประมาณช่วงเช้านะครับ แต่ว่า ตื่นสายครับ แล้วก็แวะเข้ามาออฟฟิศก่อนนะครับ ตื่นสายเพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับ นอนประมาณ8 โมงเช้าก็เลยตื่นประมาณเที่ยงนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะรีบออกเดินทางไปที่กาญจนบุรีกันนะครับ ขอแวะซื้อของกินหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:43 แล้วไปจ่ายตังค์กันครับ ครับผมที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับก็มี กาแฟนะครับเพราะวันนี้ไม่ได้กินกาแฟแล้วก็มี ชาเอาไว้จิบระหว่างทางครับ แล้วก็มี เป็นเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวครับ ไม่ได้ขับรถไกลขนาดนี้มานานมากแล้วเพราะว่าปกติเราก็ไป พัทยาก็ชั่วโมงหนึ่งหัวหินก็ ชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้พอมากาญจนบุรีนะครับ ประมาณ3ชั่วโมง กว่าได้3ชั่วโมงนิดๆได้อะไรเงี้ย เพราะเราก็ไม่ได้ขับเร็วมากตอนนี้ ว่าเหลือประมาณ2ชั่วโมง กว่าถึง ตอนแรกคิดว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยก็อาจจะไป ถ้ำไม่ก็น้ำตกก่อนแต่ว่า ดูจากระยะเวลาตอนนี้แล้วก็ไปถึงแล้วเนี่ยก็ไม่น่าทันเขาน่าจะปิดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็บวกกับว่า ผมไม่เคยขับรถไปกาญเลยก็เลยไม่อยากขับรถตอนกลางคืนเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยชินทางนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าพอไปถึงกาญจนบุรีเนี่ยเราอาจจะ แวะ หาอะไรกินก่อนแล้วก็พอกินเสร็จแล้วปุ๊บเราก็อาจจะเข้าไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็ชิลที่นั่นไปเลยนะครับอาจจะไม่ออกไปไหนแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เช้าถ้าตื่นแล้วปุ๊บก็อาจจะแวะไปถ้ำนะครับเพราะว่า ใกล้ๆกับ โรงแรมที่ไปพักเนี่ยก็เขาบอกว่ามีถ้ำด้วยแล้วก็ search ดูใน map ก็เหมือนจะมีน้ำตกด้วยอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวอาจจะไปดูกันแต่ว่าดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้จะตื่นประมาณกี่โมงเพราะว่า โดยปกติแล้วอะเป็นคน หลับค่อนข้างลึกมากแล้วก็ยังไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ครับ ไปกันต่อครับ Let's go น่าจะถึงประมาณ6 โมงเย็นพอดีนะครับผมเดี๋ยวไปตั้งใจขับรถก่อนนะครับ ภูเขาภูเขามาแล้ว เย้ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ 10 นาทีนะครับผม ซึ่งฝนตกปล่อยๆ ผมว่าเดี๋ยวหน้าตอนเราไปถึงนะครับ วิวแม่น้ำน่าจะสวยเลย แล้วก็เราน่าจะได้ทันเห็น พอดีก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับผม Let's go. ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็เพิ่งจัดของแล้วก็ทำอะไรเสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปเดินเล่นแล้วก็ดูกันนะครับว่าที่นี่เป็นยังไง ไปเลยครับ ก็แผนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะสั่งข้าวมากินที่ห้องแล้วก็พรุ่งนี้เราไปดูถ้ำกัน เงียบมากจนไม่กล้าส่งเสียง ชิลมากนะครับทุกคน ตอนแรกว่าจะนอนตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา 02:43 นอนไม่หลับครับ พรุ่งนี้จะพยายามตื่นให้เช้าที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะลองตั้งปลุกก่อนประมาณ8 โมง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะตื่นไหม คุณไหนครับแย่แล้วครับทุกคน ตอนนี้ประมาณ 5:40 นอนไม่หลับเลย ตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง อย่างที่คิดจริงๆว่าไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวเรารีบอาบน้ำกันแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปถ้ำแล้วนะครับ เจอกันครับมาถ้ำอะครับ ได้มาแล้วนะฮะ เขามีให้ไฟมาด้วยนะครับ นี่ก็เราก็อยู่ที่ถ้ำละวา กำลังเดินขึ้นถ้ำนะครับ พี่เขาบอกว่า114ขั้น อีกยาว หาเรื่อง เมื่อกี้ป้ายเขาบอกนะครับว่ามันมีประมาณ7ห้องนะครับแต่ว่า ผมว่า ผมน่าจะเข้าแค่ ห้องหรือ2ห้องแรกนะครับถ้ามันไม่ลึกมากเพราะว่า มาคนเดียวนะครับมันค่อนข้างอันตรายนะครับผม ไหนก็ไหนไหน น่ากลัวว่ะทุกคน กลับดีกว่า เห็นเรามาคนเดียวดิ แล้วตอนแรกนึกว่ามันจะสว่างกว่านี้นะแต่ว่า จากที่ดูแล้วมีไฟแค่ดวงเดียวนะครับ เขาบอกต้องมีเจ้าหน้าที่หรือมัคคุเทศก์นำทางทุกครั้งก่อนเข้าถ้ำ แล้วเราก็ไม่ควรเข้าไปนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปน้ำตกแทน Go ครับผม ถ้ำก็ ไม่น่ามาคนเดียวนะมันอันตรายเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกแทนนะครับผมก็เมื่อกี้ก็ถือว่า จะเรียกว่าสัมผัสก็ไม่ได้นะเรียกว่าแตะๆอะไรกัน โอเคเดี๋ยวไปน้ำตกกันครับ ทางเอาเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้ประสบปัญหานะครับผมหาทางเข้าน้ำตกไม่เจอนะครับผม เที่ยวแบบไม่มี plan ของจริงไม่ได้ศึกษาเส้นทางมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองวนหา ทางเข้าน้ำตกดูแต่ว่าถ้า หาไม่เจอก็คงต้องกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะฮะ ในที่สุดก็หาเจอ น้ำตกอยู่ไหนวะ ข้างบนก็ชิลอยู่นะ ค่อนข้างพอใจนะ แต่ข้างในนี้มันจะมีเป็นโพรงนะทุกคน ได้มาครั้งนี้ก็ถือว่า happy มากนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะต้องหาเวลามาการอีก แล้วก็อาจจะอยู่สัก นานกว่านี้หน่อย3 วัน 2 คืน โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูว่าถ้าริมทางมันมีอะไรที่แบบ น่ากินบ้าง ก็อาจจะแวะกินนะครับผม อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากนะครับ เดี๋ยวจะหาก๋วยเตี๋ยวที่ กาญจนบุรีกินนะครับ กลับกันเลยครับ ก็ได้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับ เก็บตังค์หน่อยครับ จริงๆอยากอยู่ต่อเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวไปสรุปกันที่คอนโดแล้วกัน ไป เนี่ยก่อนออกเดินทาง Genius ปะล่ะ ครับผมตอนนี้ก็กลับถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ 2 วัน 1 คืนได้ไหม2 วัน 1 คืนแล้วกันที่ ได้ไปกาญจนบุรีนะครับ ก็รู้สึกว่าก็ดีนะ สนุกดีแล้วก็ชิลมากๆนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ผมได้ไปกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจเลยเพราะว่าเรานอนริมแม่น้ำซึ่งบรรยากาศดีมากๆถึงจะเป็นแค่แบบประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงได้ที่แบบไปนั่งอยู่ตรงนั้นตรงริมแม่น้ำอะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันสบายมากนะครับทั้งบรรยากาศณตอนนั้นที่พระอาทิตย์กำลังตกแล้วก็ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับซึ่งผมก็ นอนไม่ค่อยหลับนะครับหลับประมาณนอนหลับจริงๆประมาณ6โมงเช้าแล้วก็ตั้งปลุกแล้วแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเลยครับผมก็เลยทำให้ตื่นตอนบ่ายโมงนะครับผมแต่ว่าก็ยังดีที่ ได้ไปแวะถ้ำ นิดหน่อยซึ่ง ครั้งนี้รู้ละครั้งหน้าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปที่อื่นแล้วก็เราเจอถ้ำเนี่ยถ้าจะไปเราอาจจะต้องหา ไกด์หรือว่าคนนำทางที่แบบช่วยให้เราเข้าไปได้นะครับผมเพราะว่า จากที่ดูแล้วก็ค่อนข้างอันตรายก็เลยแบบ ไม่กล้าเข้าไปนะครับผมแล้วก็ได้ไปแวะน้ำตกด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าทริปนี้มันก็ทำให้มันก็ happy นะคือผมมันรู้สึกว่าพอไปแล้วแบบเราไม่ได้วางแผนอะไรเลยแล้วก็ไปชิลๆปล่อยใจปล่อยหัวที่มันไม่ต้องคิดมากอยากทำอะไรทำอยากไปไหนไปอะไรเงี้ยมันก็ happy ดี ซึ่งผมก็คิดว่า อนาคตใกล้ๆนี้นะครับก็อาจจะหาเวลาให้ตัวเองแล้วก็ได้คุยกับตัวเองเยอะๆแบบนี้อีกนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่2วัน1คืนแต่ว่าก็ผมรู้สึกว่าตัวเองก็ happy อะทริปหน้าถ้ามีโอกาสอีกก็เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากทุกคนนี้นะครับผมแล้วก็ขออภัยด้วยที่ทริปนี้นะครับผมพยายามแล้วนะแต่ว่า พอเราไปคนเดียวปุ๊บมันก็จะมีบางจังหวะที่แบบเราไม่กล้าถ่ายหรือว่าพอเราถ่ายปุ๊บเราก็จะพูดเสียงเบาๆอะไรเงี้ยเพราะว่า ปกติก็ถ้าไปคนเดียวก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วครับผมก็ถ้ามีทริปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพมา ฝากทุกๆคนอีกนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับทริปนี้เหมือนผมนะครับ ไว้เจอกันนะครับ